สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เราตั้งชื่อ random ว่าบารมีที่เกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนานะคะกำลังจะส่งผลให้คุณได้หลุดพ้นออกจากสิ่งใดแล้วสิ่งใดจะเข้ามาแทนที่คุณหรือว่าบทสวดมนต์ของคุณสิ่งที่คุณทำไปเจริญภาวนานะคะไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่สิ่งที่คุณได้กระทำลงไปเกี่ยวกับศาสนาของคุณจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากสิ่งใดนะคะแล้วสิ่งใดจะเข้ามาแทนที่หรือสิ่งที่คุณไปทำไปไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลยก็ขอให้ออกมาจากไพ่นี้นั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะบารมีจากคุณสวดมนต์เจริญภาวนาตามศาสนาของคุณกำลังจะทำให้คุณได้หลุดพ้นออกจากสิ่งใดและให้คุณได้ปลดล็อกจากเรื่องอะไรนั่นเองนะคะสิ่งใดจะเข้ามาแทนที่ให้มาเฉลยณตอนนี้นั่นเองค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะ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 นะคะบุญกุศลสาธุสาธุคุณอย่าคิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลยในชีวิตไม่ใช่เลยคุณมองข้ามความคิดของตัวเองไปได้เลยเพราะคุณเกิดมามีบางสิ่งบางอย่างคุณเลือกที่จะมาเกิดบนโลกมนุษย์ด้วยตัวของคุณเองไม่มีใครบังคับคุณ เพราะคุณได้ใช้บางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนโลกข้างบน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินคุณก็เคยอยู่มาแล้วตอนนี้คุณแค่ลงมาเพื่อเข้าใจบนโลกมนุษย์ว่าได้เรียนรู้เกิดแก่เก็บตายเป็นยังไงเท่านั้นเองนะคะและตอนนี้คุณไม่ต้องกังวลชีวิตคุณบุญบารมีของคุณจะทำให้คุณได้นะคะรับการหลุดพ้นออกจากเรื่องความทุกข์ความอ่อมความยมธุรกิจการงานสิ่งที่คุณปรารถนาจะบังเกิดขึ้นคุณอยากได้งานใหม่คุณอยากได้ธุรกิจใหม่จะบังเกิดตามที่คุณปรารถนาช่วงเวลานี้คุณเตรียมรับพลังงานดีๆถ้าคุณอยากมีเบบีคุณจะมีเบบีถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านคุณก็จะได้เป็นคุณจะเห็นเส้นทางลัดเร็วกว่าคนอื่นนี่คือ9ถ้วย9ถ้วยแห่งความสำเร็จ9ถ้วยแห่งดวงจิตดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่มาคอยคุ้มครองคุณดวงจิตวิญญาณของคุณในโลกทิพย์ที่เขาอยู่บน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินและคุณก็ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยเช่นกันคุณเลือกที่จะมาเกิดบนโลกมนุษย์เท่านั้นเองมาเรียนรู้ความเจ็บปวดมาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างที่อยากเรียนอยากลองอยากเป็นแบบคนอื่นคุณคิดว่าอ๋อโลกมนุษย์มันคงจะมีความสุขนะแต่ที่จริงแล้วคุณได้มาเรียนรู้คุณได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนี่คือ ตอนนี้เวลานี้คุณปรารถนาจะมีงานใหม่ธุรกิจงานใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะคุณลงมาจากเบื้องบนไม่ใช่คุณมาจากที่ไหนเลยแต่คุณไม่ได้รู้แต่คุณไม่เข้าใจวันนี้คุณจะได้เข้าใจแล้วเพราะอะไรคุณถึงสวดมนต์เพราะอะไรคุณถึงเข้าวัดเพราะอะไรคุณถึงเข้าศาสนาของคุณบ่อยๆนั่นแหละค่ะเป็นการเพิ่มบุญบารมีของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่บุญบารมีของคุณการสวดมนต์การเจริญภาวนานะคะตามและศาสนาของคุณนำพาให้คุณได้หลุดพ้นสิ่งไรตอนนี้เวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คือคุณจะได้รับความยุติธรรมมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรมทวงความยุติธรรมคืนสู่ตัวเองได้แล้วคุณเป็นผู้ให้เสมอมาให้ใครใครมาหยิบยืมเงินคุณก็ให้คุณเป็นคนที่เมตตากรุณากับคนอื่นเสมอเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนับจากนี้คุณจะเข้าใจตัวเองความยุติธรรมมาถึงคุณแล้วความยุติธรรมในเรื่องการเงิน นะคะคุณจะมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บคุณจะเบิกบุญเก่าออกมาใช้ได้โดยอัตโนมัติแค่คุณมีพลังงานที่ดีตอนนี้คุณมีพลังงานที่ดีแล้วบุญเก่าของคุณกำลังจะส่งผลบุญเก่าและบุญใหม่ของคุณกำลังจูนติดกันและนำพาให้คุณมีเงินมีทองนะคะเข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้ปลดล็อกทุกเรื่องราวเมื่อคุณได้ปลดล็อกทุกเรื่องราวแล้วเราไม่ต้องบอกว่าคุณจะต้องบริจาคให้ใครเพราะตัวตนของคุณเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องนี้อย่างถ่องแท้อยู่แล้วนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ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 นับจากนี้ชีวิตของคุณตอนนี้คุณเตรียมพลังงานสิ่งที่ดีในชีวิตเหมือนคุณได้หลุดพ้นเหมือนคุณเป็นบัวเหล่าที่สี่บัวที่เบ่งบานเติบโตด้วยตัวของคุณเองบัวเหล่าที่หนึ่งก็ดีบัวเหล่าที่สองแต่นี่คุณคือบัวเหล่าที่สี่ นะคะ Seven of Pentacles คุณจะมีเงินเก็บเงินออมมันถึงเวลาที่คุณจะถึงฤดูเก็บเกี่ยวทางด้านการเงินของคุณแล้วนับจากนี้นี่คือความสุขของคุณบุญบารมีของคุณสิ่งที่คุณสวดมนต์เจริญภาวนานำพาให้คุณได้รับสิ่งในด้านการเงินนะคะธุรกิจการงานใหม่จะสร้างเงินสร้างเม็ดเงินให้กับคุณมหาศาลนั่นเองให้คุณโฟกัสในเรื่องธุรกิจการงานและเรื่องความสุขคุณเป็นคนที่มองโลกคิดอะไรคุณจะประสบความสำเร็จขอให้คุณลงมือทำแบบจริงจังคุณจะเจอเส้นทางลัดในเรื่องอาชีพการงานและการเงินของคุณอย่างอัตโนมัติโดยที่คุณไม่คิดว่าคนอื่นทำไมมันทำยากแสนเข็ญแต่ทำไมคุณทำ1 เดือน1 ปีหรืออะไรคุณประสบความสำเร็จได้เงินร้อยล้านพันล้านแบบนี้ค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนทุกคน คุณจะมีนี่คือไม่ใช่รวยธรรมดา นี่คือชีวิตของคุณนับตอนนี้ นะคะ Knight of Pentacles จากเซเว่นจากไหน คุณจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำเป็นมหาราณีเป็นเศรษฐี เป็นเจ้าสัวนี่คือ Knight of Pentacles การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางรายได้เกี่ยวกับอะไรก็ตามสิ่งที่คุณได้ลงมือทำคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของคุณนับจากนี้นี่คือความสำเร็จที่คุณจะได้รับบารมีที่เกิดจากการสวดมนต์ภาวนาทำให้คุณได้รับนะคะ ทางด้านเงินทองธุรกิจของคุณจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน ธุรกิจที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับคุณตลอดชีวิตนี้นั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 พลังงานของคุณเต็มเปี่ยม สิ่งที่คุณสวดมนต์เจริญภาวนานะคะ เทียนในชีวิตคุณ น้ำมันตะเกียงในชีวิตคุณกำลังเบ่งบาน คุณเตรียมตัวได้เลยค่ะ Temperance บางคนกำลังเปลี่ยนแปลงพลังงานจากพลังงาน drop ๆสิ่งที่คุณสวดมนต์ภาวนาไปกำลังจะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณมีแต่ความสุข ความสุขล้น ความสุขล้วนบางคนอาจจะได้ถิ่นฐานย้ายถิ่นฐานย้ายที่ทำงาน จากทำงานในที่นี้คุณอาจจะย้ายทำงานไปที่ทำงานใหม่ ก็ได้นั่นเองเพราะมันขึ้น1ไม้เท้านะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงาน ให้คุณเปลี่ยนที่นอนนะคะ ย้ายที่นอนไปนอนที่อื่นก็ได้ นั่นเองบางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นี่คือสิ่งที่คุณสวดมนต์ภาวนาไปทำให้คุณได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณปรารถนาให้คุณได้หลุดพ้นนั่นเองต่อค่ะ Hanged Man นะคะ Hanged Man คือบางท่านนะคะ จังหวะชีวิตการ balance มีได้มีเสียนะคะ ให้คุณ balance ช่วงจังหวะนี้คือการรอบางคนบุญบารมีไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ นี่คือบางคนนะ บางคนสิ่งที่คุณสวดบุญบารมีที่คุณเจริญภาวนาไป อาจจะได้ช้าถ้าคุณยังไม่ตกผลึก ยังไม่ตกตะกอนนะคะ ในเรื่องความ รักโลภโกรธหลงนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนี่คือ Hanged Man การเปลี่ยนแปลงจังหวะชีวิตของคุณนับจากนี้ และตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณจะหลุดพ้นคืออะไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะหลุดพ้นออกจากเจ้ากรรมนายเวรพลังงานที่ไม่ดีจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณ The Devil นะคะ สิ่งที่ไม่ดีนะคะ พลังงานจากซาตาน นะคะซาตานหรือว่าสิ่งไม่ดีอารมณ์ที่ขุ่นมัว หรือว่าสิ่งที่เป็นมอมเมานะคะ พลังงานลบๆจะหลุดพ้นออกไปจากชีวิตคุณนะคะ นี่คือพลังแห่งงานแห่งซาตาน พลังงานไม่ดี เชื่อไหมคะ เนี่ยตั้งแต่เราเปิดเนี่ยค่ะ เปิดสำรับนี้มานะคะ ซาตานไม่เคยออกเลย นี่คือซาตานออกเป็นครั้งแรกนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรสิ่งไม่ดีนะคะ ไม่สามารถเข้ามาในใกล้คุณได้ ณช่วงเวลานี้ ไม่ว่าตอนนี้หรือตอนไหน เมื่อคุณเข้ามาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าบารมีที่เกิดจากการสวดมนต์ภาวนาของคุณกำลังนำพาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมบ่วงเวรอุปสรรคปัญหาที่เจ้ากรรมนายเวร ได้ตราตรึงคุณไว้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เจ้ากรรมนายเวรได้ปลดปล่อยคุณแล้ว บุญบารมีด้วยบุญบารมีที่คุณสวดมนต์ภาวนา และแผ่เมตตาเป็นประจำ นำผลให้คุณได้นะคะ ได้รับการปลดปล่อย ได้รับการปลดล็อกจากเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ไม่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นคน สัตว์ ดวงจิต ดวงวิญญาณ ที่มาในรูปแบบใดก็ตาม ตอนนี้พลังงานของคุณ คุณได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมขึ้นสองความยุติธรรม คุณความยุติธรรมทางด้านการเงิน และความยุติธรรมจัตตินะคะ จัตติคือความสำเร็จความยุติธรรม ไม่ว่าคุณจะประกอบสัมมาอาชีพอะไร ถ้าคุณติดขัดเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรมาขัดขวางตอนนี้เวลานี้ คุณเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณภายในเดือนตุลาคม หรือเร็วกว่านั้นก็ได้นั่นเอง บางคนนะคะ ช่วงเวลานี้ไม่เกิน1อาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วคุณจะได้รับความยุติธรรม และที่สำคัญคุณจะมีโชคลาภ โชคลาภเป็น number one โชคลาภช่วงเป็นโชคลาภที่ยิ่งใหญ่เป็นก้อนใหญ่ เป็นก้อนใหญ่เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ 1เหรียญแล้วก็ตรงกับ9เหรียญ เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ที่คุณไม่คาดฝันว่าคุณจะได้ด้วยบุญบารมีในการสวดมนต์จะเจริญภาวนาของคุณที่สะสมมาเนิ่นนาน มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรม และมีโชคมีลาภได้ลืมตาอ้าปากกับเขาสักทีนั่นเองแต่คุณจะต้อง balance ชีวิตให้มีแต่ความสุขนะคะ อย่าออมอย่ายมนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนรางวัลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือมันเหมาะแล้วที่คุณจะได้รางวัลในชีวิต คุณต้องการเลือกรางวัลให้กับชีวิตคุณเป็นแบบไหน ตอนนี้รางวัลชีวิตของคุณกำลังจะบังเกิดแล้ว นี่คือเตรียมตัวเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ของคุณได้เลยค่ะ สิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรมาขวาดขวางชีวิตคุณ เขาได้ปลดล็อกชีวิตคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ Seven of Cups เห็นถ้วยดื่มเห็นถ้วยไวน์ไหมคะนะคะ นี่คือถ้วยไวน์ถ้วยที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณกำลังจะเปิดรับความสุขที่เกิดขึ้นในชีวิตต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สิ่งที่คุณเจริญภาวนา สิ่งที่คุณสวดมนต์ นี่คือจิตใจทองคำของคุณ ดวงใจทองคำของคุณ บุญบารมีที่คุณสวดมนต์เจริญภาวนาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันคุณก็ยังสวดอยู่ อย่าแปลกใจที่คุณจะชอบเข้าวัดฟังธรรมหรือว่านะคะ เข้าวัดฟังธรรมหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับศาสนาของคุณ หรือช่วยเหลือจุนเจือคนอื่น นั่นเป็นเพราะบุญบารมีที่คุณนะคะ ตั้งไว้ตั้งแต่มาเกิดแล้วว่าให้คุณได้มีการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ กระจายความรู้ความสามารถให้กับคนอื่นได้ตื่นรู้แบบคุณนั่นเองค่ะ The Hermit คุณเป็นคนที่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มาด้วยครูรู้ครูบาอาจารย์ แต่มาด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้แบบแน่วแน่ อะไรที่คุณอยากเรียนรู้ อยากทดลอง คุณจะต้องทดลองให้มันจริงจังและผลสำเร็จ นี่คือบารมีที่คุณได้สวดมนต์ภาวนาจนแก่กล้าแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือการสวดมนต์ภาวนาจนแก่กล้าจนเป็นหัวใจทองคำที่คุณจะได้รับณตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรเขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ คุณรอมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เจ้ากรรมนายเวรเขาบอกว่าเขาจะพักรบกับคุณ เขาแพ้นะคะ ในความมั่นคงในความอึดความทนของคุณ ความพยายามของคุณ เขาแพ้ในความอึดความทนของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือ4ดาบ แล้วให้คุณเย็นให้พอ รอให้เป็นไม่เกิน4วันนะคะ เขาจะปลดล็อกชีวิตคุณนั่นเอง เพราะ4ดาบคือรอแบบมีความสุขนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 คุณเตรียมตัวรับความสุขเข้ามาในชีวิตคุณเลยค่ะ แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตคุณ เขายังมาบอกคุณเลยว่า คุณเตรียมรับความสุขที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณปรารถนาจะมีคู่รัก คุณจะได้เจอคู่รักคู่เชยคู่ชมที่เหมาะสมและคุณค่าคู่ควรสำหรับคุณ เป็นคู่ที่เหมาะสมดั่งกิ่งทองใบหยก แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วมีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ไม่เกิน4วันนี้นั่นเองนะคะ โชคลาภก็เหมือนกัน สิ่งใดที่คุณปรารถนาเตรียมตัวแก้วแชมเปญไว้รอได้เลยค่ะ นี่คือความสุขครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าเป็นครอบครัวครอบครัวของคุณนับจากนี้ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดู แล้วคุณได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไรนั่นเอง คุณจะได้เดินทางเส้นทางในชีวิตของคุณอย่างถูกต้องสักทีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณคุณกำลังจะได้เดินออกมานะคะ หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่ชีวิตคุณติดขัด นี่คุณเดินออกมาแล้วนะคะ8ดาบในครั้งนี้คุณได้เดินออกมา คุณได้หลุดพ้นออกจากเจ้ากรรมนายเวรออกจากปัญหาที่มันเหมือนจะคลี่คลายไม่ได้ แต่อยู่ดีมันก็คลี่คลายได้ด้วยตัวของมันเอง เขาเรียกว่านะคะ เส้นผมบังภูเขาจังหวะชีวิตนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรบอกว่าฉันเดินออกมาจากชีวิตเธอแล้วนะ ไม่เกิน4วันนี้ เธอเตรียมรับความสุขความอุดมสมบูรณ์โชคลาภเงินทองกำลังจะเข้ามาหาเธอนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อย่าลืมแผ่เมตตาให้กับทุกสิ่งทุกอย่างตามที่คุณเคยทำนั่นแหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เราคงไม่ต้องบอกนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ Queen of Wands คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า เป็นผอ.อยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น คุณเป็นคนที่ balance ชีวิตของคุณ คุณสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ตลอดเวลา แม้ว่าในบางครั้งตัวเองจะอ่อมจะยม แต่บทสวดมนต์ภาวนาที่คุณสวดนั้น มันทำพาให้คุณมีความสุขตลอดเวลา ช่วงเวลาในการสวดมนต์ ช่วงเวลาที่คุณแผ่บุญกุศลให้คนอื่น ด้วยความตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ดีนะคะ บุญกุศลนั้นหนุนนำให้คุณมีแต่ความสวยมีออร่า มีสติปัญญาปราดเปรื่อง ไม่มีใครเทียบได้นะช่วงเวลานี้ นั่นเองคุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณจะหนุ่ม คุณจะหล่อขึ้นนั่นเองนะคะ ธุรกิจการงานของคุณก็เจริญรุ่งเรืองต่อค่ะนะคะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณนะคะครูรุครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคุ้มครองคุณนับจากนี้ นี่คือ The Hierophant นะคะ Hierophant ก็คือบุญบารมีของคุณนะคะ ที่คุณสวดมนต์ภาวนาบทสวดมนต์ต่างๆ ที่คุณสวดนั้นนะคะ มาคุ้มครองคุณมาคอยเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณ เมื่อบุญบารมีของคุณเต็มที่แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมอบให้กับคุณ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา คอยมองซ้ายตบซ้ายตบขวาให้คุณเข้าที่เข้าทาง ถ้าคุณเดินเป๋ไปเป๋มา หรือว่าอารมณ์ร้อนหรือว่าอะไรมีจิตที่ไม่ดีนะคะ ท่านก็จะคอยตบหน้าตบหลังให้คุณเข้าที่เข้าทางนั่นเองนะคะ นี่คือ The Hierophant แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกกล่าวคุณด้วยนั่นเองนะคะนำพาให้คุณได้พบแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจจะเป็นนะคะ คุณอีกคนหนึ่งที่อยู่บนโลกคู่ขนานนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต The Magician นะคะ คุณมีพลังงานดึงดูดเหมือนแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง พลังงานของคุณเต็มเปี่ยม สิ่งที่คุณสวดมนต์ภาวนาไปไม่ได้เสียหาย ยิ่งคุณสวดด้วยความตั้งใจแผ่บุญกุศลให้คนอื่น ยิ่งเป็นผู้ให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับมากขึ้นเท่านั้น นี่คือพลังงานบุญของคุณที่ส่งแพร่กระจายให้คนรอบข้างรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือเหล่าวิญญาณต่างๆ ที่อยู่ข้างกายคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้ความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณแบบน่าอัศจรรย์ใจนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เอกอบอนนับจากนี้ชีวิตการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณรับราชการไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง การงานของคุณจะขึ้นเป็น2เท่า คุณจะได้เลื่อนขึ้นตำแหน่งเป็น2ขั้น และได้เลื่อนแล้วได้รับเงินเดือนเป็น2เท่า แต่การงานของคุณเนี่ย คุณจะได้เลื่อนขั้นเติมตำแหน่งไปอยู่อีกสาขาหนึ่ง ถ้าเป็นบริษัทนะคะ การงานของคุณจะมีการเปิดแฟรนไชส์ขยายสาขา มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง คุณคือแม่เหล็กแห่งการดึงดูด เป็นผู้อย่างรู้ดินฟ้า คุณคิดอะไรมันจะเป็นไปตามความคิดที่คุณคิด จำไว้นะคะ ช่วงเวลานี้ ถ้าคุณคิดอะไร อย่าไปคิดในสิ่งที่ดี ไม่ดี เพราะความคิดของคุณณตอนเวลานี้ กำลังจะนำพาให้คุณได้ตามที่คุณปรารถนา คุณคิดว่าคุณจะมีเงิน คุณก็มีเงิน คุณคิดว่าคุณจะถูกลอตเตอรี่ คุณก็ถูกลอตเตอรี่ คุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ คุณก็ได้เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ ตอนนี้แรงอธิษฐานในสมองในความคิดของคุณเนี่ย มันเจิดจรัส เพราะฉะนั้นอย่าใช้ความคิดของตัวเองไปคิดในแง่ลบ มันเป็นการแช่งตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ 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 นับจากนี้นี่คือนะคะ นี่คือนะคะ ดวงใจ ดวงใจของอะไรคะ ดวงใจทองคำของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ถ้าคุณอยากได้งานใหม่ ถ้าคุณอยากได้ธุรกิจใหม่ อยากทำธุรกิจ อยากมีผลิตภัณฑ์ใหม่ คุณลงมือทำเลยค่ะ คุณจะมีโชคลาภ เราบอกเลยบอกว่าตอนนี้เวลานี้พลังงานบารมีที่เกิดจากการสวดมนต์ภาวนากำลังเปิดให้คุณได้รับโชคลาภเงินทองธุรกิจใหม่งานใหม่ ความรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ ครอบครัวของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สิ่งที่คุณปรารถนา เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คิดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ความสุขในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้น ดอกไม้ในใจคุณกำลังเบ่งบานเหมือนดอกกุหลาบ เหมือนดอกโบตันที่หายาก ดอกกุหลาบพันปีหรือดอกบัว ดอกบัวที่เป็นดอกบัวที่เป็นหน้ามหัศจรรย์นั่นเอง ดอกบัวพันปีนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นับจากนี้การเงินของคุณนะคะ จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะไม่มีทางว่าขัดสนหรือขาดแคลนแน่นอนค่ะ เพราะคุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ คุณจะปลดล็อกเรื่องหนี้สิน คุณจะไม่มีหนี้ไม่มีสิน คุณจะปลดล็อกเรื่องราวทุกอย่าง สิ่งไม่ดีไม่สามารถเข้ามาใกล้ในชีวิตคุณได้ เพราะตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งที่คุณสวดมนต์ไปบทสวดมนต์ต่างๆ ไม่ว่าคุณศาสนาใด ตอนนี้เวลานี้เตรียมรับแต่ความสุขโชคลาภเงินทองได้เลยค่ะ ต่อค่ะ Eight of Cups คุณเตรียมตัวเดินออกจากความขาดแคลนได้เลยค่ะ พลังงานลบๆ สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากคุณแล้ว สิ่งที่คุณหมด passion หรืออะไรทำให้คุณหมด passion สิ่งนั้นกำลังเดินออกไปจากชีวิตคุณ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรอะไรต่างๆ ก็ตามแต่นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้เวลานี้ชีวิตให้คุณโฟกัสแต่เรื่องความสุขอะไรที่มันหมด passion ไปอันนั้นคือไม่ใช่ของเรา มันก็เหมือนยาที่หมดอายุ เมื่อยาหมดอายุเราก็คงไม่ทาน จริงไหมคะ นั่นแหละค่ะ ทิ้งได้ทิ้งไป แม้เราจะเสียดายว่า เอ้ย มันยังเหลืออยู่ครึ่งขวด แต่มันไม่มีคุณภาพสำหรับชีวิตเราแล้ว คุณภาพและชีวิตเราเหมาะสำหรับยาตัวใหม่เท่านั้นนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คือตำแหน่งใหม่ บางคนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงบารมีของคุณ ถ้าคุณรับราชการ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ อย่าคิดว่าตำแหน่งใหม่ คุณจะได้รับภาระมาก รับภาระมากก็ขึ้นอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ธุรกิจงานใหม่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย นี่คือ King of Wands King of Wands ราชาถือไม้เท้าผู้เก่งกาจเรื่องการงาน ผู้ฉลาดเฉลียว ผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะ มองการไกล มองอนาคตไกล คุณเป็นคนที่เกิดมาเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนฉลาดชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ แล้วคุณยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แม้คนอื่นเขาจะคิดต่างกับคุณยังไง คุณก็ยอมรับฟัง คุณไม่ได้ฟังความข้างเดียว คุณมีแผน A แผน B แผน C อยู่ตลอดเวลานั่นเอง เพื่อสำรองนะคะ เพื่อสำรองเพื่อ support องค์กรของคุณให้ก้าวไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่ตามที่คุณคาดหวังเป้าหมายไว้ นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือไม้เท้าขอเปลี่ยนนะคะ คุณเกิดมาซึ่งกันและกัน ถ้าใครยังไม่มีคู่นะคะ คุณจะเจอเนื้อคู่ที่ใช่ที่เหมาะสมกัน เป็นคู่สร้างคู่สม คู่สร้างก็คือสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกันนั่นเองนะคะ คู่สมนะคะ ก็คือมีนิสัยคล้ายๆกันลักษณะทำงานแบบเดียวกัน มาเจอกันนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่คือ1ถ้วยนะคะ ความสุขเงินทองหลั่งไหลเตรียมตัวรับโชคลาภเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะคะ คุณจะมีโชคลาภการงานของคุณจะโดดเด่น เจ้ากรรมนายเวรได้หยุดพักรบกับคุณเรียบร้อยแล้ว นั่นเองสิ่งดีๆกำลังคุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิต คุณจะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาชีวิต นี่คือโชคลาภเงินทอง นี่คือธุรกิจการงานใหม่ความสุขเป็นเจ้าสัวนะคะ การงานโดดเด่น การเงินโดดเด่น ความรักเงินทองคุณวาสนามาถึงแล้ว นี่คือบารมีที่เกิดจากการสวดมนต์ภาวนาของคุณ ส่งให้คุณได้รับตามนี้นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ